บอลหลง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันต่อนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ที่
Who we play against. Nobody knows where is the first match and where is the
เมื่อวานนี้ บุกไปแพ้เซบีย่ามา สองหนึ่ง นะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับต้องโดน สอง ประตูจากทางปาโบซาบาเรียนะครับและคัวกินโคเรอาก่อนที่เจมี่วาร์ดี้นั้นจะตีไข่แตกให้กับเลสเตอร์ได้ต้องไปหวังกันอีกนัดหนึ่งในเกมที่ Kings Power Stadium บ้านของเลสเตอร์ต่อไปนะครับหลังเกมเคลาดิโอ รานิเอรีกุนซือของเลสเตอร์บอกนะครับว่าเรารู้ดีว่าคู่แข่งนั้นแข็งแกร่งกว่ามีคุณภาพที่สูงกว่านะครับแต่ว่าทีมเองก็แสดงให้เห็นถึงหัวใจที่แข็งแกร่งนะครับ
Try to do something on the
ไม่เคยยอมแพ้ซึ่งตนเองก็พอใจมากๆกับลูกทีมนะครับรานิ
corner, set play,
เอรียังบอกต่อนะครับว่าถ้า
and was normal. We create some good chance, but maybe we lost
ทีมนิ่งกว่านี้อีกสักนิด นึงก็อาจจะทำบางอย่างโดยเฉพาะการ โต้กลับให้ได้ประตูนะครับ
the last pass because maybe the, the, the pitch wasn't so good or they block our shot at goal.
แต่ก็เป็น เรื่อง สำคัญนะครับที่กลับมา เล่นในบ้านทุกอย่างนั้น
But I was very, very
ยังเปิด กว้างอยู่ทีมนั้นเองก็ยังมีโอกาสอยู่เช่น เดียวกันนะครับ
satisfied at the first half. And uh, we start.
มาดูกันนะครับว่านัดต่อไปของเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะทำได้ดีหรือเปล่าการเข้ามาสู่รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ค่อนข้างลึกเกินความคาดหวังของทีมแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ